สวัสดีทุกๆท่าน Transit ของวันที่ 14 ตุลาคม ได้มีจุดสนใจของพลังงานจาก Aspect ของดาวพฤหัสตรีโกณพระอาทิตย์ ซึ่งมีดาวอังคารที่ฉากกับพระอาทิตย์ด้วย และสุดท้ายดาวศุกร์ oppose ดาว uranus เราเริ่มต้นด้วยพระอาทิตย์ในราศีตุลฉากดาวอังคารในราศีกรกฎละกันนะ ซึ่งในฐานะของธรรมชาติระหว่างธาตุน้ำกับธาตุลม จะมีจุดบางๆของความรู้สึกเครียดกับฉากนี้ ดาวอังคารจะเป็นฝ่ายกระตุ้นให้เกิดปัญหาทางอารมณ์อย่างลึก เพื่อเผชิญหน้าและแก้ไขปัญหาอารมณ์กับพลังงานนี้ ความรู้สึกนี้จะเจาะลึกไปถึงเวลา 6 เดือนเป็นต้นไป เพราะดาวอังคารกำลังอยู่ในตำแหน่งของความมืด หรือเงาจากการเตรียมตัว retrograde ในวันที่ 6 ธันวาคม พระอาทิตย์ในราศีตุลทำหน้าที่ส่องสว่างเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆ แต่ในกรณีของราศีกรกฎก็คือ ครอบครัวและรูปแบบของตัวตน ส่วนพลังงานของดาวอังคารเป็นหลักการการกระตุ้นและความกล้าหาญทางอารมณ์ และให้ความซื่อสัตย์กับตัวเอง เราจึงสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ต้องแก้ไขระหว่างตัวเองและผู้อื่น ความหมายนี้เป็นเหมือนกระจก ซึ่งในส่วนของความสัมพันธ์ แต่ละคนจะเป็นกระจกสะท้อนสิ่งที่เราไม่ชอบออกมา อันนี้เขาเรียกว่า mirror effect เป็นเอฟเฟกที่นำด้านมืดของเราออกมาเพื่อให้มองไปถึงจุดที่จะต้องแก้ไข ซึ่งรูปแบบของแต่ละคนจะต้องมีการดัดแปลงหรือตัดขาดออกไป ช่วงนี้อารมณ์ของเราก็จะไม่ค่อยปกติและรู้สึกกระสับกระส่ายอย่างแรง ให้นึกถึงและจับปัญหาหลัก และแก้ไขมันไป อาจจะต้องมีส่วนที่ตัดขาดความสัมพันธ์ออกไปด้วย แต่ให้รู้ว่าอะไรอะไรที่ไม่มั่นคงในชีวิตของเรา ก็ไม่สามารถแบกไปอนาคตได้ ในส่วนของ Jupiter Retrograde ตรีโกณพระอาทิตย์ ตรีโกณเป็นพลังงานที่ทั้งสองดาวประสานงานไปอย่างดี เหมือนได้จับมือร่วมกันนำพาอีโก้ของแต่ละคนออกมาอย่างชัดเจน จูปิเตอร์จะทำหน้าที่ให้เราแก้ไขปัญหาจากความรู้สึกภายใน จะบอกว่าเป็น intuition หรือ gut feeling ก็ได้นะ แล้วในส่วนของดาวศุกร์จะมองเห็นและรับข้อมูลผ่านดาวยูเรนัสจากพลังงานของ opposition ซึ่งอาจจะเปิดเผยสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ดาวศุกร์อาจจะได้รับข้อมูลจากอดีต แล้วในคลิปล่าสุดได้พูดถึงพลังงานของควอนตัมซึ่งเป็นคำตอบง่ายๆ เอ๊ะ นี่เป็นคู่กรรมจากอดีตเราหรือเปล่า บางคนอาจจะเห็นหรือรู้สึกได้อย่างชัดเจน ให้เข้าใจว่าหมดกรรมถึงจะรอดได้ เราจะเห็นว่าดาวศุกร์ยังอยู่ในมุมตรีโกณกับดาวอังคารในราศีกรกฎ และดาวเนปจูนในราศีมีนด้วย จงอย่าลืมความหมายของเจ้าพ่อเนปจูนนะ ที่สามารถบังตาทุกๆคนได้ และค่อยๆเปิดเผยความจริงในเวลาที่เหมาะสม แล้วก็กระซิบข้างๆหูเราว่า เราแค่มาชดใช้กรรมที่เราสร้างไว้ในอดีตกับความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตาม aspect สุดท้ายได้ทำให้เรามองเห็นถึงภาพลวงตา ซึ่งเป็นการทดสอบระดับจิตของเราที่พระจันทร์จะต้องสื่อให้ถูกทาง สรุป ดาวเสาร์กำลังทำหน้าที่ให้เห็นความซื่อสัตย์หรือหลอกลวงกันแน่ ดาวเสาร์ในราศีมีนซึ่งเป็นราศีคู่ ดังนั้นเราต้องพิจารณามันด้วยตัวเอง พระจันทร์จะต้องใช้ intuition และ gut feeling อย่างสูงเพื่อวิพากษ์วิจารณ์หาคำตอบผ่าน illusion และ manipulation เราคือผู้ถูกกระทำหรือเราคือผู้กระทำกันแน่ <laughs> สังเกตเอานะ แล้วก็อย่าดูดพลังงานนี้เข้ามา และอย่าใช้อารมณ์ตัดสินใจ ควรใช้ logic กับการตัดสินใจกับคนที่หลอกลวงเรา ถึงแม้เขาอาจจะดูเหมือนคนที่น่าเชื่อถือ อ้าว เห็นหรือยัง ยุคของการขายฝันกำลังจบ